สวัสดีครับพี่น้องครับ ก็มื้อนี้ก็มาอัปเดตราคามันนะครับหลังสงกรานต์นะครับผมว่ามีโรงงานใดนะครับปรับขึ้นแน่นะครับผมเป็น ข้อมูลจากทางสมาคมนะครับผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยเฮาเนี่ยแหละนะครับเพิ่นได้อัปเดตมาให้นะครับเป็นวันที่ 18 เนาะ ผมก็เลย มา เว้า สู่พี่สู่น้องฟังว่าโรงงานใดนี่ ราคาเท่าใดแน่บ้างนะครับผมและก็โรงงานใดเพิ่นปรับขึ้นในช่วงเปิดฤดูกาลหลังสงกรานต์นะครับผม ไปเบิ่งแถวชลบุรีนะครับผมชลบุรีนะครับเปอร์เซ็นต์แป้ง 25%ขึ้นไปนะครับผมเพิ่นซื้ออยู่บาท 85นะครับผมซื้อบาท 85 ระยองนะครับระยอง ซื้อบาท95ครับพี่น้อง นะครับระยองซื้อบาท95เปอร์เซ็นต์แป้ง 25%นะครับผมฉะเชิงเทรานะครับผมเปอร์เซ็นต์แป้ง 25%ขึ้นไปซื้ออยู่ 2 บาท 5 ตังค์นะครับผม สระแก้วนะครับสระแก้ว ซื้ออยู่ บาท 75ครับ บาท 75เนาะจันทบุรีหยุดนะครับผมจันทบุรีหยุด ไปแถว โคราชนะครับนครราชสีมานะครับเปอร์เซ็นต์แป้ง 25%ขึ้นไปนะครับซื้ออยู่บาท 70 ถึง 2 บาท 25 ตังค์นะครับผม ถึง 2 บาท 25 ตังค์กาฬสินธุ์นะครับเปอร์เซ็นต์แป้ง 25%ขึ้นไปนะครับซื้ออยู่บาท 80นะครับถึง 2 บาท 5 ตังค์ นะครับ ลงมาแถวร้อยเอ็ดนะครับผมพี่น้อง แถวร้อยเอ็ดนี่ ยังหยุดการรับซื้ออยู่เนาะนะครับสารคามนะ มหาสารคามก็หยุดคือกันนะครับผมขอนแก่นนะครับขอนแก่นก็หยุดนะครับ มาแถวอุดรธานีนะครับผมเปอร์เซ็นต์แป้ง 25%นะครับซื้ออยู่บาท 85ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับจากทางสมาคมเพิ่นนะครับ ได้มาลงให้พี่ให้น้องเฮานะครับ เบิ่งอัปเดตข้อมูลนะครับหลังสงกรานต์นะครับสงกรานต์ผ่านพ้นไปแล้วนะครับราคามันนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมเริ่มต้นการรับซื้อใหม่นะครับผมในช่วงนี้นะครับก็ พี่น้องหลายๆท่านก็ หลายๆจังหวัด ฝนก็ตกเนาะนะครับพี่น้องบางท่านก็เตรียมการปลูกนะครับเตรียมการปลูก มันสำปะหลังนะครับ เป็นของปีหน้าไว้นะครับผมในช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกทยอยตกแล้วนะครับ เริ่มทยอยตกนะครับคือแปลงนี้นะครับก็ เตรียม นะครับ เตรียมจะปลูกคือกันนะครับแต่ว่านะครับ การที่จะปลูกมันนะครับผมอยากให้เน้น นะครับอยากให้พี่น้องเน้น รองพื้นนะครับรองพื้น ก่อนปลูกน้ำนะครับบ่ว่าจะใส่ปุ๋ยเคมีบ่ว่าจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับให้รองพื้นอย่างน้อยๆก็ถือไร่ละสอบก็ยังดีนะครับผมเพราะว่าเป็นการเติมธาตุอาหารนะครับธาตุอาหารในดินนะครับให้พืชเฮานะครับเตรียมการไว้ก่อนนะครับเพราะว่าให้ ดินเนี่ย ให้มีธาตุอาหารเวลาปลูกมันเฮาลงไปนะครับผม มันจะมีธาตุอาหารเลี้ยงลำต้นนะครับ เลี้ยงหัวเพิ่นในช่วงต่อๆ ไปนะครับ การรองพื้นดีกว่ามาหยอดเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม การหยอดก็มีประโยชน์คือกันแต่นะครับ แต่สู้การรองพื้นบ่ได้เด้อพี่น้องนะครับ การปลูกมันเนี่ยจั่งใดก็ต้องรองพื้นนะครับ ถ้ารองพื้นแล้วเฮาก็ฉีดฮอร์โมนเล็กๆ น้อยๆ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับผม ปัญหานะครับที่เฮ็ดให้ผลผลิตตกต่ำก็คือการฟื้นฟูดิน การบำรุงดินนะครับ การบำรุงดินของพี่น้องนะครับ ที่ปลูกมันแล้วบ่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับผม บ่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้น นี่แหละคือสิ่งที่เฮ็ดให้มันเฮาเนี่ยได้ผลผลิตลดลง ได้ผลผลิตบ่หลายนะครับ อัตราต่อไร่มันต่ำนะครับ ถ้าอย่างน้อยๆ นะครับผม ใส่เนี่ยรองพื้นนะครับ ใส่รองพื้นก่อนปลูกเนี่ย อย่างน้อยๆ เนี่ยได้แน่นอนไร่ละ 4 ตัน 5 ตันนะครับผม ได้แน่นอนผลผลิตของเฮาเนี่ย ซะส่วนใหญ่นะครับ ที่สอบถามเบิ่งนี่ ที่ได้ผลผลิตต่ำๆ นี่ก็คือปลูกซะก่อนแล้วจั่งมาหยอดเอานะครับผม ได้ผลผลิตต่ำกว่า 4 ตันหรือ 3 ตันเนี่ย ยืนอยู่ประมาณ 3 ถึง 4 ตันเนี่ย คือบอกง่ายๆ ว่าเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้น แต่นะครับ ผู้ที่ใส่ปุ๋ยรองพื้นนี่ ขั้นต่ำเนี่ยนะครับ ขั้นต่ำไร่ละ 5 ตันนะฮะ นี่เป็นการสอบถาม สุ่มสอบถามเบิ่งว่าผลผลิตผู้ที่ได้หลายได้น้อยนะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดลักษณะใดนะครับ ก็เลยมาเว้าเล่าสู่พี่น้องฟังนี่ล่ะ สิ่งที่เฮ็ดให้ผลผลิตเฮาสูงนะครับ เฮาต้องดูแลบำรุงฟื้นฟูดินก่อนปลูกนะครับ สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเอาหญ้าให้ได้ เอาหุ่นให้ได้นะครับผม ก็บ่มีปัญหา อัตราต่อไร่นะครับ 8 ถึง 10 ตันได้แน่นอนนะครับ ถ้าบำรุงดีๆ นะครับผม ถ้าบำรุงดีๆ 8 ถึง 10 ตันได้แน่นอนนะครับพี่น้อง แต่ว่าพูดถึงเรื่องราคาของปีหน้าแนวโน้มเนาะ เฮาก็ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับผม ว่าเป็นจั่งใด กระแสเป็นจั่งใด ถ้าทางภาครัฐเพิ่นควบคุมการนำเข้า คือปัญหาใหญ่นี่คือการนำเข้ามันสำปะหลังจากทางเพื่อนบ้านนะครับ จากทางต่างประเทศนี่นะครับ บ่ให้นำเข้ามา ราคามันเฮาบ่ตกต่ำถึงขนาดนี้ครับพี่น้อง ปัญหาใหญ่ที่สุดคือการนำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ มันเลยเฮ็ดให้ราคามันเฮาตกต่ำนะครับ ราคามันเฮาปีนี้ก็เลยถูกกดลงหลาย ขนาดราคาต่ำปานนี้นะครับผม ก็ยังได้นำเข้ามาอยู่พี่น้องนะครับผม แสดงว่าทางประเทศเพื่อนบ้านที่ไปซื้อนำเพิ่นเนี่ย เพิ่นขายได้ต่ำกว่าซื้อนำบ้านเฮาอีกนะครับ จังใดก็ฝากถึงทางภาครัฐนะครับ ที่ มีส่วนเกี่ยวข้อง ถ้าควบคุมตรงนี้ได้นะครับ พี่น้อง ถ้าควบคุมการนำเข้ามาได้นี่บ่มีปัญหาเลย มันสำปะหลังเฮานี่เพียงพอในการส่งออกเพียงพอในการผลิต จำหน่ายในประเทศเฮา นะครับบ่จำเป็นต้องไปนำเข้ามา อันการคาดการณ์ว่านำเข้ามาเพื่อว่าเสริมเพื่อว่า มันเฮาบ่เพียงพอมันบ่แม่นนะครับ อันนี้เป็นแค่ข้ออ้าง นะครับ ได้เบิ่งข้อมูลหลายๆส่วนนะครับ มันเป็นแค่ข้ออ้าง นำเข้ามาก็คือบอกง่ายๆว่าเอาเข้ามาแล้วผลกำไรมันได้หลายกว่าอยู่บ้านเฮานะครับก็คือมีผลประโยชน์นั่นล่ะพี่น้องว่าง่ายๆล่ะไป ผลประโยชน์นะฮะ มันก็เลยเฮ็ดให้ ราคามันเนี่ยเฮาดิ่งเหวราคามันเฮาตกต่ำนะครับ คือบอกง่ายๆว่าถ้าหยุดการนำเข้าได้ราคามันเฮาดีแน่นอน แล้วก็แนวโน้มปีหน้านะครับถ้าเฮ็ด หยุดการนำเข้าได้ราคามันเนี่ยบ่ต่ำกว่า2บาท50แน่นอน นะครับผม เว้าได้เลย คือปีนี้คือกันนะครับ การแก้ปัญหาล่าช้านะครับ มาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เนี่ยคือช่วงเนี้ยนี่ไปเลาะขายไว้โลดนะครับ ประเทศใดเพิ่นอยากได้ไปเลาะขายไว้เลยนะครับเลาะขายไว้แล้วก็ มาเบิ่งผลผลิตในบ้านเฮาว่าสิเพียงพอในการส่งออกบ่ ผมว่าเพียงพอแน่นอนครับพี่น้อง บ้านเฮาปลูกมันนี่ก็หลายปลูกอ้อยก็หลาย แต่ว่า บ่แม่นว่าปลูกแล้วผลผลิตสิออกแล้วจังไปขายบ่แม่นเด้พี่น้อง นะครับ ไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมันเลยเฮ็ดให้ มันเฮาเนี่ยราคาต่ำ พี่น้องเกษตรกรนี่ก็เลยบ่มีความมั่นใจ ถ้าเจ้าหาไว้แล้วเจ้ามาประกันราคาไว้ให้ เกษตรกรก็ยังได้เลย แม่นบ่พี่น้องหรือว่าผู้ใดมีความคิดเห็นแตกต่างจากผมก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับผม เนี่ยคือความคิดส่วนตัวนะครับผม ถ้าเพิ่นหาลูกค้าไว้ได้แล้วปุ๊บเนี่ย คือเพิ่นสามารถประกาศประกันราคามันสำปะหลังให้เฮาได้เลยนะครับ ประกันราคาขั้นต่ำคือบ่ต่ำกว่า2บาท50ได้เลย บ่แม่นว่าพูนช่วงผลผลิตเฮาสิออกพูน อีกเดือน2เดือนเจ้าไปหามันก็บ่ทันแล้ว นะครับ เนี่ยคือปีนี้นี่ เจ้าไปหาลูกค้าไว้ไปปลายปีนะครับผลผลิตเริ่มทยอยออกเนี่ย เจ้าสามารถประกันราคาเริ่ม ประกันราคาไว้ให้ได้เลยนะครับผม บ่ว่าเฮาฮู้จักอะเด้ นะครับว่าเฮาจะ เอาออกได้จักตัน จักแสนตันจักล้านตัน มันหัวมันสดเฮาเนี่ยจะเอาส่งออกไปประเทศใดแน่เฮาต้องไปหาไว้ นะครับผม หาไว้ได้แล้วปุ๊บเฮาฮู้ได้เลยเฮามาคำนวณได้เลยว่ามันเนี่ยไร่หนึ่ง4ตัน5ตันเนี่ยเฮาสามารถ สิผลิตออกมาได้นี่ จักล้านตันนะครับที่ส่งออกไป บ่แม่นว่าอีกเดือน 2 เดือนจ่อๆ เห็นบ่ คือจั่งปีที่แล้วเนี่ย ไปเรียกร้องให้ทางรัฐบาลแก้ไขปัญหาราคามันตกต่ำ จนเหลือบาทเดียว เป็นจั่งใด นั่นล่ะ แต่เฮ็ดดีกะย่อง แต่เฮ็ดบ่ดีกะเว้าให้กันติเตียนกันแน่นะครับ เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม คลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วนะครับ มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ